อ่าพอดีว่าหมุดในแอปมันไม่ขึ้นเส้นทางครับ ตอนนี้งานนี้ไปส่ง สิบกิโลนะครับ
สวัสดีวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดทั้งทีเนาะเราไปขับแก๊สกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไวหน่อยนะครับ ตอนเวลา สิบเอ็ด โมง วิ่งเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหมดถังเลยวันนี้ไม่มีกำหนดกลับตายตัว ผมจะได้งานกี่งานนะครับ แล้วก็จะได้รายได้เท่าไหร่ หลังจากที่ไม่ได้วิ่งมาประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเกิดอาการป่วยนะครับ คือแบบอยู่ดีก็ป่วยเฉยเลยเป็นหวัดนะครับ ก็เลยหยุดพักก่อนนะครับ ก็เลยมาลองวิ่งกันในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าระบบเนี่ยมันจะจ่ายงานให้ผมกี่งานนะครับ โอเค ไปติดตามกันเลยครับ
งานแรกของวันก็ได้เป็นงานคู่เลยนะครับ ส่งสามที่เลยเหรอ ไม่ใช่จะส่งส่งสองที่นะครับ เค เอฟ ซี ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเตรียมไปส่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่สองต่อ ตอนนี้คือกำลังมาส่งงานที่สามแต่ว่างงกับแอปมาก คือแม่งขึ้นที่อยู่ลูกค้ามาให้ แต่ว่าไม่ขึ้นทาง ทางที่จะไปหาลูกค้าเว้ยคือ แม่งต้องคลำทางเอาเองอะโชคดีที่พอรู้ทางอยู่บ้าง แล้วตอนนี้กูก็ไม่รู้ด้วยกูอยู่ตรงไหนเนี่ย ประเด็นคือตอนแรกก็โทรหาลูกค้าแล้วนะแต่ลูกค้าไม่รับ อ่าพอดีว่าหมุดในแอปมันไม่ขึ้นเส้นทางครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงเรียนสารพันนะครับ ที่อยู่ลูกค้าไปทางไหนครับ อ๋อตรงมาเรื่อยเลยใช่ไหมครับตึกห้องเช่าสีเหลืองแถบชมพูนะครับ ได้ได้ครับผม ครับครับสวัสดีครับ ลูกค้าบอกว่าให้ตรงไปก่อน อ่าผมคิดว่าผมน่าจะเจอที่อยู่ลูกค้าแล้วนะ หอสีเหลืองมีแถบสีชมพูโอเคกูว่าน่าจะใช่ ครับมาถึงแล้วครับลูกค้า ครับ สองร้อยหกสิบห้าบาทครับลูกค้า
คืองานเมื่อกี้นี่คือมันผ่านหน้าบ้านพอดีเลยนะครับก็เลยตัดสินใจว่า เข้ามากินข้าวก่อนดีกว่านะฮะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยนี่กินข้าวกันครับข้าวไข่ดาวง่ายๆนะครับกินเสร็จแล้วเราออกไปวิ่งกันต่อลุยกันต่อครับวันวันนี้ทั้งวันวันนี้ได้สามงานแล้ว มากินข้าวเสร็จแล้วลุยกันต่อเลยครับงานที่สี่ เค เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ งานนี้ไปส่งสิบกิโลนะครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ทางไหนวะเนี่ย ของหนึ่งเหรองานนี้ต้องมีใช้ทางลัดกันบ้าง โอเคไป let's go โอเคงานที่ห้าเป็นงานส่งพัสดุนะครับ ไปที่เซียร์รังสิตเลย ยี่สิบแปดกิโล
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไกลอยู่นะเนี่ย ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเนี่ย มาไกลเลยรอบนี้เซียร์รังสิต ลูกค้าบอกว่าให้เอาไปแถวๆโรงแรมตรงไหนวะเนี่ย ส่งงานที่ห้าเรียบร้อยครับงานส่งพัสดุโอ้โหตอนนี้อยู่เซียร์รังสิตคือพื้นที่แดงมากเลย จะอยู่วิ่งแถวนี้ดีป่าวะ คือถ้ากลับก็ก็ไกลอ่ะ ระหว่างทางกลับนะครับก็มีงานเด้งเข้ามาพอดี เค เอฟ ซี มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ งานนี้ก็เป็น งานที่หกนะครับของวันนี้ไปส่งให้ลูกค้ากัน โอเคถึงที่หมายแล้วแล้วก็มีงานเด้งเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวเราส่งงานนี้ก่อนส่งงานที่หกเรียบร้อยไปงานที่เจ็ดกันต่อนะครับ ฟุกุมัชฉะ ตรงไหนเนี่ย ไปร้านฟุกุมัชฉะกันต่อ ฮัลโหลครับลูกค้า ครับมาถึงแล้วครับ ส่งงานที่เจ็ดเรียบร้อยกลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้หกโมงครึ่งเอง กับรถตันวะเนี่ย อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ เปิดแมปก่อน หลังจากที่นั่งรออยู่แป๊บหนึ่งงานที่แปดกับงานที่เก้าก็เด้งเข้ามานะครับ เป็น เค เอฟ ซี กับ เอ็ม เค นะครับ งานคู่อีกแล้ว ส่งสองที่นะครับ ตอนนี้กำลังรอ เอ็ม เค อยู่ โอเค ส่งงานที่แปดเรียบร้อยไปงานที่เก้ากันต่อนะครับ พอดีมันเป็นงานพ่วง ไปส่งงานที่เก้ากันต่อ ส่งออเดอร์ที่เก้าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าจะไปเลาะๆแถวพระอินทร์ดีกว่า คงไม่ไปห้างโลตัสนวนครแล้ว ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จอดรองานอยู่ตรงซอยโรงแรมนะ แถวๆพระอินทร์ราชา ตอนนี้ก็สองทุ่มสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวจะอยู่อีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะกลับบ้านแล้ว เกือบห้าร้อยแล้ววันเนี้ย ขออีกนิดเดียว ขออีกสักงานสองงานเนี่ยแหละ น่าจะห้าร้อยเลยนะ รอดูกันไปอีกนิดหน่อย จะหมดแรงแล้ว
มาอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าวันนี้ผมได้กี่งานแล้วก็ได้รายได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปทั้งหมด เก้า งานถ้วนนะครับ จบงานแบบสวยๆ รายได้ทั้งหมดก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ งานแรกเนาะ งานแรกผมเป็นงานคู่เลยนะครับ สี่สิบเจ็ด บาท งานที่สอง ห้าสิบเก้า บาท งานที่สาม หกสิบหก บาท แล้วก็งานที่สี่เนี่ยเป็นงาน Grab Express นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท อันนี้วิ่งโคตรไกลไปถึงเซียรังสิตเลยนะ แล้วก็งานที่หก งานที่หกเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ขากลับจากซีรังสิตจะกลับมาจากโลตัสนวนคร แต่โชคดีนะที่มันมีงานเด้งเข้ามา งานที่หกก็ สามสิบ บาท งานที่เจ็ด สามสิบ บาท แล้วก็งานที่แปดกับงานที่เก้านะครับ เป็นงานคู่เหมือนกันนะครับ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็มีทิปอีก สิบ บาทนะที่มันสรุปยอดให้ผมอ่ะ อ่า นั่นแหละ ทั้งหมดก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ รายได้ของวันนี้ออกวิ่งตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงกว่าๆ จนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ